สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะกลับมากันต่อกับ PES สองพันยี่สิบ นะครับ Become a Legend หลายคนคงเห็นปกแล้วเนาะว่าผมย้ายไปทีมอะไรนะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันว่าทำไมถึงย้ายไปทีมนี้และพี่ไม่ย้ายไปทีมอื่นหรอครับ อะไรอย่างนี้นะ หลายคนอาจจะคิดว่าพี่ เอ่อ ไม่ ไม่เลือกทีมอื่นเลยนะ เลือกนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะว่ามีใครปฏิเสธแล้วบ้างนะครับ มีอาแจ็คนะ อ่ะ เอ่อ มีมิลานนะครับ มีเลสเตอร์ซิตี้นะ มีอาแจ็คนะครับ ที่ปฏิเสธเนี่ยครับคุณผู้ชม เขาบอกว่าเนี่ยเขาหวังถ้าเราไปเราจะเป็นตัวสำรองแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็บอกอย่างงี้ แล้วก็มิลานก็เหมือนกันเลยนะครับ คำพูดเดียวกันนะครับ คือผมไปเลือกทีมที่ค่อนข้างจะโอเคเกินไปนะ แล้วก็ เอ่อ เลสเตอร์ซิตี้นะครับ ก็บอกว่าเหมือนกันว่าเดี๋ยวคุณได้นั่งแน่ๆ ถ้าคุณย้ายไปนะครับ อ่ะ ส่วนดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับ ในลีกแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ ตอบตกลงกับเรานะครับคุณผู้ชมครับ ผมก็ งงเหมือนกันนะ เออ ผมว่าอังกฤษก็โอเคนะครับ นี่ ฟิลิปโคคูครับ อดีตนักเตะทีมชาติฮอลแลนด์นะครับ แล้วก็นักเตะบาร์เซโลนานะครับ อ่า โอเค เราจะย้ายไป อ่า ดู ดู ดูทีมเขาก่อนมีใครบ้างนะครับคุณผู้ชม เราตัวจริงแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วง <laughs> ทำไมรู้ไหมว่าผมดูว่า เอ๊ะ ดูเลยว่าพลังทีมไหนกองหน้าอ่อนที่สุดนะครับ <laughs> เลือกอย่างนี้ดีกว่านะ โอเคมากเลย เราจะไปยืนคู่กับเวนรูนี่ครับคุณผู้ชมครับ แต่ว่าเรามีคู่แข่งอย่างเจ้ามารัตใช่ไหม เออ ไปสักทีเถอะครับพี่ครับ <laughs> อ่ะ ย้ายไปนะ คอนแทคเนี่ยอยู่ถึง สองพันยี่สิบห้า เลยนะ ค่าเหนื่อยอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน ยูโร นะครับ อ้าว ตกลงยังอ่ะ เออ ตกลงแล้วไม่ใช่เหรอ เออ อ๋อ กด รีเทิร์น ครับ แม่ผมก็ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับ เราย้ายไปอยู่กับ ดาร์บี้เคาน์ตี้ แล้วนะครับ อื้อหือ ย้ายไปอยู่ลีกอังกฤษเลยจากเจลีกนะ แต่เป็นลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับ คือถ้าเราย้ายไปอยู่กับ โอ้ย เปิดตัวด้วย โอ้ คุณผู้ชมครับ แม่ มาเปิดงานเปิดตัว อื้อหือ ใส่สูทหล่อมาเลยนะ แน่นอนครับ ให้สัมภาษณ์ ว่าผมต้องยิงให้ได้เยอะๆนะครับ มึงที่บอกอยู่นั้น <laughs> เออผมผมจะตัวเล็กแต่ผมจะยิงเยอะนะครับ นี่ โอ้ มันมหัศจรรย์มากเลย มันสุดพิเศษเลยนะครับ อ้าว อ่านไม่ทันว่ะ ผมพร้อมจะเล่นแล้วก็ คุณ <laughs> รีบพูดไปไหนอะ ใจเย็นๆสิ <laughs> อ่านไม่ทันเลยครับพี่ เออ อ้าว ตอนนี้เรามาดูกันว่าลีกแชมเปี้ยนชิพไปถึงไหนกันแล้วนะครับ โอ้โห ท่าทางจะต้องกู้ว่ะ <laughs> ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เป็นจ่าฝูงนะ มี สี่สิบห้า แต้มแล้ว ส่วนที่สองเป็นเบอร์มิงแฮมซิตี้ สี่สิบสอง แต้มนะครับ อันดับที่สาม นอริช สี่ สวอนซีซิตี้ ส่วนอันดับเราของเราเนี่ย สิบเอ็ด เลยนะครับ ดาร์บี้เคาน์ตี้ครับ โอ้โห ยี่สิบเจ็ด แต้ม ชนะ เจ็ด เสมอ หก แพ้ เจ็ด ยิงมา ยี่สิบเจ็ด ประตู เสียไป ยี่สิบห้า ประตู โอ้โห หลังรั่วแน่ๆ อ่ะ โอเค โอเคนะ เอ้ย ลีกนี้ผมว่าโอเคนะ แชมเปี้ยนชิพเนี่ย เราสามารถพาทีมขึ้นแชมเปี้ยนชิพ เอ้ย พรีเมียร์ลีกได้นะ หนึ่งถึงสาม ไง เออ ต้อง ต้องติด หนึ่งในสาม ก่อนอ่ะ โอ้โห แต่แต้มมันห่างว่ะ ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมครับ เราสู้สุดใจนะครับ เราไม่เคยแพ้ ยอมแพ้อยู่แล้ว เฮ้ย เลือกเบอร์อะไรดีอะ อ่ะ อ๋อ นี่เป็นข้อความนะ อ๋อ ลงตัวจริงเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่งจะ โอ้โห เพิ่งจะมา โอ้ พี่แฮให้ลงตัวจริงเลยครับ งั้นเราต้องเลือกเบอร์แล้วล่ะครับ อืม มีเบอร์อะไรบ้างวะเนี่ย โอ้ ใส่เบอร์แปดเหรอ บัคฮอนแล้วกัน เบอร์เก้าได้ไหม <laughs> เบอร์เก้าได้ปะ ไหนตรงนี้ดูกดได้ปะ เอ้ย ได้ว่ะ เออ ได้ได้ ไหนดูทีดิ อ้าว ไม่เห็นได้เลย อ่ะ ไปดูเกมเจอกับทางด้านของ บริสตอลซิตี้เลยนะครับ กับทีมใหม่ของเราครับ อ่ะ ไปดูกันเลยครับ
Well, good evening wherever you are on this uh, most pleasant evening.
ดาร์บี้ เคาน์ตี้ครับ เปิดปลายปาร์คเลยครับ
There has been a clamour to get inside the ground tonight for a much anticipated game.
รับการเยือนของบริส ตอ ลซิตี้ ขออภัยคุณผู้ชมด้วย ช่วงต้นคลิปอาจจะพูดนานไปหน่อย นะแต่ว่ามันก็เป็นราย
The uh, roads outside of the stadium have been bumper to bumper with traffic.
ละเอียดของเกมอยู่ดี นะ ผมไม่ได้พูดไร้ สาระนะ
The car parks are full.
โอ้ ใส่เบอร์ แปดครับคุณผู้ชมครับ
There is a torrent
เมื่อกี้เรา
of humankind making its way from the nearby station,
request เบอร์เก้าไปใช่ ไหม เอ อไม่รู้จะให้เราหรือเปล่า
and we expect every seat to be filled. An
โอ้
Of uh, great expectation and excitement.
เล่นคู่กับเวนลูไหนครับทุยเวนลูนี่ครับพี่
One glance and you know where we are.
แต่ไม่ได้ลงมั้ง
It is one of the most recognisable arenas for the beautiful game in the world.
ไม่ได้ ลงนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วไม่มีชื่อด้วยครับ
And boy, does it add to the occasion.
เล่นระบบสี่ สอง สามหนึ่ง
How are you reading this formation, Jim Beglin?
ครับฟิลิปโคคู
Well, if you want to secure a clean sheet, Peter, this is a very good way of going about it.
บริสโตซิตี้ครับ เล่นระบบ สี่สอง
It
สองสอง
adds discipline and lends a stubbornness to that midfield, which can stifle opposition attempts to, to play through, and
แหมเรา มา
it takes a lot of pressure off your defence, of course,
แต่อย่างว่านะเราคือนักเตะ ระดับเอเชียเลยนะคุณผู้ชม
forces longer passes through the aerial route.
นักเตะยอดเยี่ยมเอเชียนะ
So, all things considered, that extra layer across midfield is highly, highly effective.
มันก็ต้อง ย้ายมาอยู่ลีก ระดับนี้แล้วล่ะ นะครับสำหรับการยิง ประตูของเราอ้าวเกมเริ่มครับมาดูกันครับกับการเล่น
They've got underway here pretty promptly.
ลีกแชมเปี้ยนชิพ
That's great strength on the ball. Hit long and direct.
โอ้เปิดสวยจังหวะนี้อ้าวครับมาครับ
He's got options out wide.
มาครับพี่พี่ส่งดีครับไหลอีกทีแล้วซัดแล้วโอ้โหยิงแบบนี้
Goes to finish! A real chance and a real let-off.
โอ้ สงสัยสตั๊ดจะหนักครับคุณ ผู้ชมยิงเบา
Well, he did get himself into a good position.
เหลือเกิน
Something for him to cling to.
แหม ทำเกมรุกได้ดีครับแล้วก็มีความเร็วนะแต่ก็ยังยิงไหลวะเนี่ย อื้อหือจังหวะ นี้ห
That's a decent ball.
ลุดครับ หลุดแม่แต่ว่าโอ้โหต้องคืนครับเอายังไงเนี่ยจะยิงไหมเอ้า ยังไงยิง
Gets on the end and had a shot!
โอ้ไม่เข้าครับ นิดเดียว
Big relief, it just needed better contact.
ครับแม่ จริงๆแล้วจริงๆผมไม่ควรจะไปเอาบอลด้วยซ้ำไปควรจะให้
All he'd be thinking is, please, rain,
เพื่อนเล่นนะ
swallow me up.
โอ้ครับเนี่ยไปแยกตำแหน่งเขาครับ ถ้ายิงประตูแรกได้เร็วเมื่อไหร่เนี่ยเพื่อนจะไว้วางใจนะคุณผู้ชมนะมันจะส่งบอลให้เราบ่อยๆนะครับ
Hoists it forward.
โอ้โหเปิดอะไรวะเนี่ยอู้ทันด้วยว่ะเฮ้ย
Driving on, a real charge here.
เปิดเข้าไปซัดเลยโอ้โหสุดยอดลูก นี้
The keeper deserves some sympathy there.
โอ้โห
He may not have seen that until too late.
มาเดิมด้วยสวยงามครับโอ้โหดูการวางบอลนี่แม่นมากแล้วดูการจับบอลสุดยอดครับแล้วดูการเปิดเข้ามาแล้วดูการยิงของเราครับไม่จับทั้งนั้นแล้ววอลเล่ลูกนี้เต็มข้อโอ้โหสวยงามสุดๆเรียกว่า perfect เลยครับการทำประตูรูปนี้ โอ้ควบเลยครับควบม้าเลยครับมาแล้วครับประตูแรกของเรากับดาร์บี้เคาน์ตี้โอ้ยก่อนจบครึ่งแรกครับ
Derby. And it's half-time here. And here we are, off they go for half-time. The break the goal at the end of the first half, and it's one nil.
โอ้จ่ายได้ดีครับจังหวะนี้น้ำหนักบอลได้ดีครับเปิดไปเนี่ยเปิดลึก ลึก เกินไปโอ้โหสวย
Goalkeeper's ball.
โอ้โห จังหวะนี้มาได้ดีครับ
And helps available out wide.
เอาเลย ครับไหล ไหลดิ ไหลแล้วจริงเลย
Shapes to shoot!
โอ้โห แม่กว่าจะส่ง <laughs> กะจังหวะผิดด้วย
This is good ball retention, and it should be enough from here, but they want to double their advantage.
เอ อ โอ้ ก็เกือบเป็นประตูครับลูกนี้ของ เรา โอ้โห อะไรวะ แย่งสองคนเสียบอลซะ อย่างนั้นบ้าบอคอ
It's quite a run he's making here.
แตก แล้วเข้าซองครับ เยี่ยมครับ
Peter, they have to fight the onset of desperation. Running out, they have to get the ball in the penalty box, and if it means a long punt.
และ กรรมการเป่าจบ
So that's it.
เกมครับคุณผู้ชม
It is all over.
โอ้โหครึ่งหลังไม่มีอะไร เลยครับไอ้ดาร์บี้ก็
Derby in it by the only goal.
เคาะ ไอ้บริส ตอลก็ไม่บุก
Result, no question, the most important thing, however it came.
<laughs> เอาเรายิงประตูชัยกับทีม โอ้โห ลงเล่นเกมแรกยิงเลย
Final score, one nil.
ครับ
Well, after all of that, Jim, what are you thinking?
ถือว่า แหม
Well, a result which owed.
ฉาย แสงเลย อ่ะ คุณผู้ชมครับ เกมที่ ยี่สิบเอ็ด เมื่อกี้ที่เราลงเล่นนะครับ ส่วนอันดับของเราก็ไม่ขยับเลยนะครับ คุณผู้ชม เอ่อ ก็อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด เหมือนเดิม ส่วน Bristol City เนี่ย ไม่อยากจะเชื่อครับ เล่นแย่ขนาดนั้นอยู่อันดับที่ห้านะครับ แต่ว่าแต้มไม่ห่างจากเรานะ เขามี สามสิบสี่ แต้ม เรามี สามสิบ แต้ม นี่ผมมองไกลไปถึงอันดับห้าเลยนะ เพราะว่าแต้มมันไม่ได้ห่างกันขนาดนั้นนะครับ คุณผู้ชมครับ อ่ะ เกมแรกเราก็ยิงแล้ว อ่ะ มาดูกันเมื่อกี้นี้ผมได้อีเมลแจ้งเบอร์นะครับ ว่าให้ใส่เบอร์เก้าได้แล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ อืม ได้มาจากวัคฮอนนะ เออ ได้ใส่เบอร์เก้าเอาไหน นี่ครับเบอร์เก้าครับ อ่า แล้ววัค วัคฮอนก็ไปใส่เบอร์แปดแทนเรานะ เออ ว่ะ มาครับ เบอร์เก้ามาครับ บอกว่า เออ เอาไปเลย เบอร์เก้ายิงประตูชัยนะครับ อ่ะ มาดูเกมที่ ยี่สิบสอง ของเรานะครับ เราไปเยือน Middlesbrough นะครับ อ่ะ ไปดูกันเลยครับ
Well, welcome everybody to a part of the world where football really matters.
เกม ที่ ยี่สิบสองครับ เรามา ที่ Riverside Stadium ครับ
There is
บ้านของ Middlesbrough ครับ
a healthy tension, great expectation building in the lead up to kick-off here. A little bit grey overhead, and indeed the forecast is for
สิงห์แดงครับ Middlesbrough
a drop or two of rain
เจอ กับ
as the day grows older. But regardless of that, there is a lovely backdrop here.
แกะ เขา เหล็กครับ
The ambience is good,
ดาร์ บี้เคาน์ตี้
smashing noise from both sets of supporters, and expectations high in both camps.
นี่ เบอร์เก้าโอ้โห มีวิ่งวอร์มด้วย โคตรเท่ นี่
This one of the great amphitheatres of the game.
อี พี นี้ ได้สองเกมก็พอเนาะ
You are welcome to it, and indeed to one of the grandest fixtures.
เอ อ ไม่รู้จะถูกใจหรือเปล่าเนี่ย
What are you making of this formation, Jim Beglin?
ว่าจะเออ มาดูครับสองศูนย์
Well, I can tell you, Peter, that I actually always liked playing in this formation because
หน้าครับเอา ซอมบลองก้า ใครจำ ได้บ้างเออ เฟชเชอร์นะวิง
as a wing-back, you get more freedom to go forward.
ซาวิเลสนะครับ โอ้ เราเคยเล่น
As an orthodox fullback,
มิดเดิลสโบนะ นักเตะพวกนี้ผมคุ้น
you had to be more selective in the runs you made.
เคยนะครับอ่า มาดูของ
The back three should be able to deal with certainly one opposition striker and, and possibly two.
ดาร์บี้ เคาน์ตี้นะครับ ลอเรนซ์นะ ครับ โมเรนโตนะครับ อัน ยา สาม
And that's why I liked it,
คนที่จะช่วย เราในการทำเกมรุกนะครับเราไม่ได้เล่นกองหน้าคู่แล้วนะคุณผู้ชม
because I didn't have to get back that much.
โอ้ ดาร์บี้เคาน์ตี้เล่นกองหน้าคนเดียวครับ อ่ะ ไปดู เกมนี้ครับ
That's got things underway.
He's pinged one through here.
มาที่สไตรเกอร์ครับ ไหลเลย โอ้โห ดูไหล บอลลูกนี้โอ้โหยิงไม่ได้เรื่องเลยโอ้โห
Has a pop! A real chance and a real let-off.
ดูการไหลของเรา world class แล้วนะ โอ้แต่ยิง world class ครับ
All he'd be thinking is, please, ground,
ไม่ได้พูดคำนี้มานานแม่ดู ครับ
swallow me up.
หาพื้นที่ว่างแล้วเพื่อนก็ไหลมาให้ แล้วเราก็ไหลเลยทีเดียวนะครับ เพื่อให้วิ่งเข้ามาชาร์จครับ แต่ไม่ชาร์จครับยิงไปไหนครับ ผมยังจำชื่อไม่ได้เลย
Got it back as soon as they gave it away. Nicely controlled.
วิงส์มาที่สวิชครับ เยี่ยมครับ โอ้โห แต่ว่าข้างหน้ามีเราคนเดียว ไซเกอร์ต้องประคองครับ แทงให้ ไป
Look at the defender bombing forward.
เยี่ยม อ่ะเฮ้ย แทงเลย สวย ถึงก่อนแล้วยิง ซะเลยโอ้โหถ้าจ่ายนี่ไม่น่าจะได้ครับ
Shapes to shoot! Oh, denied brilliantly!
ยิงยัดเสาแรกครับ
Oh, that's a sparkling save.
ดูการทำขึ้น
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
ไปจังหวะนี้ครับ ผมว่าน่าจะออกเล่นริมเส้นว่ะดาร์บี้เคาน์ตี้เนี่ยดูจากการเล่น ดูจากการยืนตำแหน่งแล้วนะ ลูกเตะมุมครับ โอ้โห แล้วตัวเล็ก <laughs> อยู่ซะข้างหลัง ยังไง เปิดเข้าไปแม่เพียสชกครับโอ้
Repelled by the keeper.
แล้วไม่มีใครเอาบอลเลยเหรอตรงกลางอ่ะ เออ เอ
Great strength, too strong for his opponent.
อ เอาติดว่ะ โอ้โหบ่งกับอายาล่าตัวเบลเลอร์
Tries to get... Götze drives it forward.
อัญญาไปเยี่ยมอัญญา
And it's Anya.
เออ สวย เร็ว ขึ้น แล้ว ซัดเลยครับมา
Goes for goal!
โอ้ นี่คือกว่าจะตั้งเกมขึ้นไปกันได้ครับคุณผู้ชมครับ เขาไม่ได้เล่นแย่นะ แต่ว่าทีมไอ้บิดเดอร์สบอลเก่งนะครับ มันค่อนข้างจะปิดพื้นที่ได้ดี คือกองหลังก็ยังมีสติอ่ะ เกมลุกก็เจอ
But there's going to be another change here.
กอง กลางของมิดเดิลสโบเล่นได้ดีกว่าเท่านั้นเองนะ
They've played it short.
เอายังไงครับเนี่ย เสร็จเราไหมยิง
Oh, shooting chance!
โอ้โห โดนเซฟครับ แม่สัตว์ถอยหลักมาหน้ากรอบเขตโทษครับ
Keeps everyone guessing. Here's the chance to cross.
เฮ้ยเปิด เอ อ
Uh, that looks a foul.
โอ้
Yep, referee's given it.
ย กรรมการฟาวบ้าบออะไรวะ โอ้ยเนี่ยมันยังบอกเลยไม่ฟาวโอ้โหโดนไป
Well, the ref's been lenient here,
เหลืองด้วยเวอร์
and they don't get too many more chances.
วอร์เรนส์ครับ โอ้โหดีเผอะแหมต้องการประตูเว้ย อ้าวแล้วโดนเปลี่ยนตัวออกเหรอ อ๋อโดนเปลี่ยนตัวออกครับคุณผู้ชมครับแล้วเปิดเข้าไปแล้วมาโดนหมงสกัดหู
Away from immediate danger.
ดูทรงบอลนี่เกือบโดนมงอ้าวเจอเปลี่ยนตัวแล้วครับสำหรับสไตรเกอร์ชาเวียชาวิเนียครับ โยกโยกโยก
They need to get it in quick.
ยังไงจะเปิดไปเนี่ย เสร็จเลย อ่ะแล้วกรรมการเป่าจบเกมครับ
And that's that. And stalemate.
เกมนี้ยิง กันไม่ได้โอ้เกมสูสีมากครับ
One, if not for fans, then perhaps for coaches, satisfied by organisation and solidity.
คุณผู้ชมครับ มิดเดิลสโบรค่อนข้างจะเหนียวนะครับ อ่ะเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์
Little cutting edge at either end, and it finishes nil nil. Very good day to you from both of us.
เราโดนเปลี่ยนตัวออกนะ แต่ว่าคะแนนเนี่ยเราก็ได้เป็น Man of the Match นะครับคุณผู้ชมครับ คะแนนมากที่สุดในสนามเลยนะครับ คู่กับไอ้เบิร์ด เบิร์ดอะไรนั่นนะนะ เบอร์สี่สิบเอ็ด นะครับ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยจะว่าไงจะให้ผมข้ามไหมไอ้กับสกอร์ที่ที่ที่เวลาจบเกมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ จะให้ผมข้ามหรือให้อ่านแค่บางเกมหรืออะไรยังไงนะครับ จะมันมีเยอะมากนะครับสำหรับลีกแชมเปี้ยนชิพ คาร์ดิฟแพ้สโต๊กซิตี้ ศูนย์สอง อ่ะฮัดเดอร์ฟิลด์ดีกว่าดูฮัดเดอร์ฟิลด์จ่าฝูงนะครับ ชนะวีแกนแอตเลติกไป สองประตูต่อสี่นะครับบริสโตลซิตี้ โอ้โห เห็นอย่างนั้น เล่นไม่ดีเท่าไหร่หรอก ไอ้มิดเดิลสโบยังเล่นดีกว่าเลยนะ เออบริสโตลซิตี้ชนะควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ไป สี่ประตูต่อหนึ่งครับ อืม นอตติงแฮมฟอเรสต์แพ้ครับ แพ้เบอร์มิงแฮมไป สี่ต่อศูนย์ อ่ะ ประมาณนี้ครับ เราก็ขึ้นมาหนึ่งอันดับครับคุณผู้ชม โอ้โห ตื่นเต้นมากเลย <laughs> โอ้โห แต่แต้มก็ไม่ได้ขาดอะไรนะ หมายถึงว่า ใกล้ๆกันกับเราอะนะ ดาร์บี้มี สามสิบเอ็ด แต้มนะครับ ส่วนมิดเดิลสโบมี สามสิบสาม แต้มนะครับ อันดับห้าเนี่ย มิดเดิล เอ่อ บริสตอลซิตี้ สามสิบเจ็ด เบรนท์ฟอร์ด สามสิบสี่ เออ มันก็ พอ พอไหว พอไหว ดูกันอีกยาวหรือตั้ง ยี่สิบ กว่าเกมนะ อืม มาแจ้งเตือนอะไรตอนนี้วะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเกมต่อไปนี่เล่น อี พี หน้าแล้วกันนะครับ สำหรับวันจันทร์นะครับ คุณผู้ชมครับ เปสจะมีทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ เอ่อ อ๋อ ได้ลงไปตัวจริงด้วยนะ อ่ะ สองเกมหนึ่งประตูก็ถือว่าโอเคนะครับ ทีมก็เพิ่งย้ายมาด้วย นะ เอามาดูหน่อยสิว่าเวนรูนี่อยู่ไหนครับเนี่ย เอาก็มีนี่ เออ ดูทีม คนอื่นบ้างเป็นไง เอ้ย ดูทีมเราเป็นไงบ้าง เอ้ย จริงๆ ไอ้ไนท์เนี่ยมันควรจะมาเล่นตรงนี้หรือเปล่า <laughs> อัญญาหรือเปล่า โกมีอะไรทั้งสามคนวะเนี่ยฮะ มีทำไมสี่คนเนี่ย มีทำไมเนี่ย เพื่ออะไรนะ โอ้ แล้วไอ้โกตัวนี้ หกสิบสี่ และไอ้ที่นั่งสำรองนี่ หกสิบเก้า คืออะไรวะ ฟิลิปโกคู ล้มบอลเปล่าวะ เออ ไอ้เบิร์ดนี่ทำไมไม่ลงเล่นน่ะ อ่ะ เดี๋ยวดูดิ ทำไมมัน อ๋อ อ๋อไม่อ๋อนี่ไง ผมก็ไม่ค่อยเข้ามาตรงนี้หรอกนะ อ๋อพวกนี้ฟอร์มฟอร์มตกนะเอออ๋อฟอร์มตกมันก็เลยไม่ได้ลงเล่นนะครับคุณผู้ชมครับ อ๋อ โอเคประมาณนี้ครับคุณผู้ชม มาดูว่าทีมเรามีมีใครเก่งบ้างนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรละโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์คุยกันได้ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วฝากกดไลค์ Fanpage ด้วยลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับเจอกันวันจันทร์ทั้ง FIFA ยี่สิบและก็ PES สองพันยี่สิบ นะเดี๋ยวตารางวันเวลาเดี๋ยวผมทำใหม่นะขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ เจอกันครับสวัสดีครับ